สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กิจกรรม BR-V Brave Journey ความกล้าครั้งใหม่แรงบันดาลใจไม่สิ้นสุดค่ะ
และตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศพิธีปล่อยขบวนรถยนต์ Honda BR-V ใหม่ จากกรุงเทพไปยัง 36 จังหวัด ระหว่างวันที่ 15-25 ธันวาคม และ 4-10 มกราคม รวม 18 วันสามารถติดตามเราได้ทุกวันนะคะ และวันแรกเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวสนุกพร้อมกันที่จังหวัดสิงห์บุรี ชัยนาท และนครสวรรค์ค่ะ
ด้วยห้องโดยสารภายในที่กว้างขวาง นั่งสบาย รุ่น 7 ที่นั่ง
ทำให้การเดินทางท่องเที่ยวไปยังจังหวัดที่ใกล้เคียง สามารถเที่ยวกันได้อย่างสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ
นอกจากกิจกรรมภายในงานแล้วเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ honda.co.th/brv ค่ะ
และต่อไปพบกับสถานที่ท่องเที่ยวที่สร้างแรงบันดาลใจใหม่ๆได้ที่สุโขทัยและลำปางค่ะ